ผ่านทาง 029423319 นะครับ ดูซิว่าเป็นญาติธรรมจากจังหวัดไหนเอ่ยนมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านนี้จากจังหวัดไหนเอ่ย
อยู่หัวหินค่ะอาจารย์
หัวหินคุณจันนะครับ
คุณจรค่ะอย่างเมื่อคืนโทรหาอาจารย์แล้ว
อ๋อคุณจรเป็นไงคุณจร
<laughs> สายหลุดค่ะอาจารย์เมื่อคืน
ครับเมื่อคืนได้ฟังคำพยากรณ์ไปแล้วนะ
ฟังแล้วค่ะ
ครับเป็นไงบ้างคุณจร
ก็โอเคอาจารย์แต่เพียงแต่ยังไม่ได้ถามอาจารย์นะคะ
อยากจะถามเพิ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากถามเพิ่มเรื่องอะไรเอ่ย
อาจารย์อยากจะถามเรื่อง เรื่องอนาคตนะอาจารย์เรื่องคู่ครองเรื่องโชคลาภวาสนานะอาจารย์
ได้ครับคุณจรวันเดือนปีเกิดครับ
เกิดวันที่2 มกรา
2 มกราคมวันจันทร์ถึงอาทิตย์วันอะไร
วันอังคารค่ะ
อังคารนะฮะ มกราปีอะไรครับ
05ค่ะ
2505เวลาเกิดทราบไหมครับ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่เป็นไรครับคุณจรตั้งสมาธิดีๆนะอยากรู้เรื่องอนาคตนะครับ
ค่ะ
การงานการเงินด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ครับตั้งสมาธิดีๆ
เรื่องคู่ครองด้วยอาจารย์
ได้ครับ1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณจันช่วยผมเลือกไพ่1ใบ นะครับ ซ้ายหรือขวา
ท้ายมือใบที่9ค่ะอาจารย์
ซ้ายใบที่9นะ
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9หน้าไพ่นะครับที่ออกก็คือนะครับไพ่ Impress ถ้าคุณถามถึงเรื่องราวของอนาคต อนาคตคุณจะมีความสุขมากกว่านี้ความสุขตามอัตภาพของคุณ คุณจะมีความพร้อมในเรื่องของการงานการเงินเรื่องของความรัก
ค่ะ
ที่ถึงจุดอิ่มตัว นะครับ
ค่ะ
คู่ครองที่คบหากันอยู่นี้นะครับ ผิวขาวหรือเปล่า
ผิวขาวค่ะเป็นคนต่างชาติค่ะค่ะ
เป็นคนต่างประเทศ นะครับ ออกให้ Impress ให้คุณหมั่นทำบุญนะครับแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆบุญเก่าของคุณมานะใช้บุญเก่าค่อนข้างจะเยอะบุญเก่าก็หมดลงหมดลงบุญใหม่ต้องเสริมเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
อนาคตข้างหน้าคุณจะมีความสุขตามอัตภาพของคุณแน่นอนไพ่ Impress คือไพ่แห่งความสุขนะ
ค่ะก็ดีใจมากค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะ
ค่ะค่ะ
คุณจันครับอยากแนะนำถ้าออกหน้าไพ่นี้ให้คุณหมั่นอธิษฐานถึงองค์พระแม่ลักษมีมาตาบ่อยๆ
องค์พระแม่รัศมีมาตานะคะ
ใช่ องค์พระแม่ลักษมีมาตาท่านจะช่วยเหลือเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของครอบครัวที่มั่งคั่งขึ้นนะ
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์
ครับให้หมั่นบูชาองค์พระแม่ลักษมีบ่อยๆนะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณคุณจันนะ
ค่ะค่ะอาจารย์
ครับ นมัสการ นั่นคือคุณจันนะครับจาก หัวคุณจรนะครับจากหัวหินนะครับซึ่งก็เป็นแฟนคลับของดร.ไมล์ที่ติดตามรายการเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับ 029423319 ยังคงสแกนชีวิตการงานการเงินการเรียนความรักและครอบครัวกันต่อเนื่อง นะครับ ข้อความจาก SMS ยังคงส่งกันมาได้เรื่อยๆนะครับเมื่อวานนี้ดู print out ออกมาแล้วข้อความที่ส่งเข้ามาขอ บัตรสมาชิกหมายเลขสวยกันทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวคงจะต้องสรุปแล้วก็แจ้งกลับไปว่าใครได้หมายเลขอะไรเพราะว่าเมื่อวานนี้มีหลายข้อความที่ส่งมาเลือกตัวเลขเดียวกันดังนั้นเราคงจะต้องตัดสินเอาข้อความที่ส่งมาก่อน ก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ทั้งหลังไมค์หน้าไมค์ทั้ง SMS เยอะมากเลยทีเดียววันนี้ยังคงจับจองหมายเลขกันได้ต่อนะครับ TTV พิมพ์คำว่า TTV.0000 นะครับหมายเลข4ตัวนี้ท่านสามารถเลือกได้ 0000 ถึง 0999 หมายเลขสมาชิกบัตรทองของรายการ As Seen on Tarot TV และแฟนคลับของรายการของดร.ไมล์ นะครับจะจัดส่งบัตรทองนี้ให้กับท่านถึงบ้านเลยทีเดียวเพื่อร่วมกิจกรรมสำคัญสำคัญกับดร.ไมล์เพื่อใช้เป็นส่วนลดในการ บูชาวัตถุมงคลและช้อปปิ้งนะครับที่ร้านนะครับราชายิปซีเมืองไทยซึ่งจะเป็นแฟรนไชส์นะครับที่เดียวในประเทศไทยที่กำลังจะขยายสาขาไปทั่วประเทศให้กับบรรดาแฟนคลับของดร.ไมล์ได้สัมผัสร้านนะครับกาแฟหมอดูแห่งแรกในประเทศไทยพร้อมทั้งแกลเลอรี่และเทวาลัยที่นะครับได้รับ license จากประเทศอินเดีย เอาละครับตอนนี้ท่านที่สนใจนะครับพิมพ์ชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรที่ท่านต้องการนะครับหมายเลขสวยๆนะครับ TTV.0000 ถึง 0999 ส่งข้อความมาที่ 4535808 หรือโทรเข้าไปจับจองที่ 083-000-0833 ญาติธรรมรอสายอยู่นะครับเป็นสายที่2ประจำเช้าตรู่วันนี้นมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับเสียงดังนิดนึงคุณอะไรเอ่ย
ปานีค่ะ
คุณปราณีจากสระบุรีเป็นไงบ้างครับคุณปราณี
ก็ เรื่อยๆค่ะอาจารย์
เรื่อยๆทานเจไหม
ค่ะทานเจทานมาได้ เกือบจะครึ่งเดือนแล้วค่ะเพราะทานก่อนต้นนะคะ
โอ้ ครับ อนุโมทนาด้วยเลยนะ
ค่ะ
ทานแล้วเป็นไงอารมณ์ละเอียดขึ้นไหมอารมณ์แจ่มใสขึ้นไหมหรือว่าขี้โมโห
ไม่โมโหค่ะอาจารย์คือเรื่อยๆค่ะธรรมดาเลยค่ะอาจารย์
ดีมากนะครับ ก็มีเพื่อนผมบางคนที่เขาไม่เคยทานเจมาเลยปีนี้ผมสามารถชวนให้เขาทานเจกันได้มากขึ้น วันแรกๆที่เขาทานเขารู้สึกหงุดหงิดเพราะว่าเคยเป็นคนที่ ทานกับข้าวกับปลาแบบปกติทานเนื้อสัตว์ปกติแต่พอต้องมาทานเจทำให้เขา อดทนไม่ค่อยไหวเขาบอกอย่างนั้น <laughs> นะครับตอนนี้เริ่มปรับทิศทางดีขึ้นก็ให้กำลังใจคนที่เพิ่งจะเริ่มมาหัดทานเจกันแล้วกันนะครับ คุณปานี สายหลุดซะแล้วนะครับไม่เป็นไรสงสัยนะครับ ช่วงนี้ต้องเช็คสัญญาณให้ดีเพราะว่าฝนตกนะครับในช่วงที่เดินทางมาก่อนจะมาถึงห้องส่งของเราที่กรุงเทพมหานครหลายเขตฝนตกหนักนะครับใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังต่างจังหวัดที่รับชมผ่านทางสัญญาณ ดาวเทียมนะครับในขณะที่ฝนตกหนักๆ KU band บางครั้งอาจจะทำให้ภาพหายไปบ้างแต่เสียงยังคงอยู่บ้างหรือบางทีทั้งภาพและเสียงหายไปท่านไม่ต้องตกใจนะครับถ้ารับชมผ่านทางช่องทางของเคเบิล นะ ทางดาวเทียมไม่ได้ก็ชมทางเคเบิลท้องถิ่นของท่านในจังหวัดของท่านนะครับหรือนะครับท่านจะเข้าไปที่เว็บไซต์สามารถติดตามรับชมได้ทั่วโลกเลยทีเดียว www.ch8tcc.com กันต่อเอาละครับตอนนี้ญาติธรรมรอสายอยู่ 029423319 สายต่อไปนะครับหมุนเข้ามาได้ตอนนี้ไปที่ SMS นิดนึง คุณมรุเชษฐ์นะครับกาลีมาตานะครับช่วงนี้เราจะใช้ keyword คำว่ากาลีมาตานะครับท่านจะส่งเป็นบทสวดมนต์ดีๆเป็นธรรมะดีๆนะครับตอนนี้เกิดวัฒนธรรมที่กำลังเป็นที่นิยมคือวัฒนธรรมทำบุญด้วย SMS การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงและมีอานิสงส์อย่างมากมายเลยทีเดียว เมื่อก่อนนี้เราต้องไปพิมพ์หนังสือสวดมนต์ตอนนี้ใช้คำว่าพิมพ์ SMS ปรากฏที่หน้าจอเพื่อให้ญาติธรรมหลายล้านคนได้อ่าน เมื่อเขาได้อ่านเขาได้สดับรับฟังเขาได้รับรู้และถ้าเขาประทับใจเขาก็จดไว้บอกต่อถือเป็นอานิสงส์อย่างยิ่งเลยทีเดียววัฒนธรรมการทำบุญด้วย SMS แบบนี้เกิดขึ้นภายใต้รายการ As Seen on Tarot TV ของกูรูดร.ไมล์นะครับต้องขอขอบคุณมากเลยทีเดียวญาติธรรมที่ส่งกันมาทุกคืนคืนละหลายร้อยข้อความเลยทีเดียว คุณเหมือนวาดนะครับท้าวบุญเรืองวันพฤหัสบดีที่5กันยายน2511ปีวอกนะครับ คุณเหมือนวาดอยากรู้เรื่องการงานความรักเทพประจำตัวขอให้ดร.ไมล์มีสุขภาพแข็งแรงเช่นเดียวกันคุณเหมือนว่าตอนนี้ถึงเวลาของคุณแล้วตั้งสมาธิดีๆนะอยากรู้เรื่องการงานความรักนะครับและก็องค์เทพ1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณเหมือนวาดนะครับเดี๋ยวผมดูให้รวมๆนะครับจะเป็นเรื่องของ การงานความรัก คุณเหมือนวาดครับดูเหมือนว่าความรักของคุณนั้นนะครับถ้าคุณกำลังรอคอย ถ้าคุณกำลังถามถึงความสุขใจแล้วก็เร็วๆนี้นะครับจะอยู่ในช่วง in love นะครับหน้าไพ่ที่ปรากฏนั่นคือเป็นไพ่เกี่ยวกับความรักโดยตรงเลยทีเดียวคุณจะพบคนถูกใจถ้าคุณคบหาสมาคมใครอยู่ตอนนี้และยังไม่แต่งงานมีโอกาสที่จะนะครับ เขาเรียกว่าเพิ่มความสัมพันธ์ นะครับแนบแน่นขึ้นถึงขั้นเข้าสู่ประตูวิวาห์ได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องราวของข่าวดีในเร็วๆนี้ส่งท้ายปีเก่าหรือจะเป็นต้นปีหน้าแต่งงานได้นะครับถ้าถามเรื่องของคนรักที่คบอยู่เป็นยังไงคนรักที่คบอยู่ขอแสดงความยินดีด้วยเขาคือคู่แท้ของคุณ คู่มี3คู่คู่แท้คู่เวรคู่กรรมและคู่ล้างคู่ผานแต่หน้าไพ่ที่ปรากฏนั้นคือคู่แท้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณเหมือนว่าอยากจะรู้เรื่องของ นะครับองค์เทพเทวาด้วยเดี๋ยวดูให้นะครับในชุดของไพ่ยิปซีดูองค์สำรับแรกในประเทศไทยลิขสิทธิ์โดยกูรูดร.ไมล์ 1 2 3 4 5คุณเหมือนวาดอยากรู้ว่าองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บารมีที่ดูแลคุณเหมือนวาดอยู่คือองค์ใดนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับคุณเหมือนวาดดูจากหน้าไพ่แล้วคุณเหมือนวาดมี องค์พ่อปู่ฤาษีชีวกโกมารภัจดูแลคุณตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณบูชาและหมั่นเอ่ยพระนามสวดมนต์ถึงองค์พ่อปู่ฤาษีมีเรื่องทุกข์เรื่องร้อนอะไรก็ขอให้ปรับทุกข์กับองค์พ่อปู่ฤาษีชีวกโกมารภัจท่านจะช่วยเหลือคุณได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับท่านเป็นเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่ดวงชะตาคุณเลยทีเดียว นะครับไปที่สายนี้จากญาติธรรมรอสายอยู่นะครับนมัสกะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านนี้จากคุณจันจีราจากสมุทรปราการ
จันจิราค่ะ
ครับคุณจันจีราดูรายการกี่ครั้งแล้วเอ่ย
ดูรายการหลายครั้งแล้วค่ะ
หลายครั้งแล้วนะวันนี้มีอะไรให้อาจารย์รับใช้เอ่ย
ค่ะ
คุณจันจีราช่วยเบาเสียงโทรทัศน์นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ครับฟังจากในโทรศัพท์อย่างเดียวนะ
ค่ะ
คุณจันจิราวันนี้อยากให้อาจารย์รับใช้เรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องการงานการเงินนะคะ
การงานการเงินนะคุณจันจิราวันเดือนปีเกิดครับ
ค่ะ เกิดวันที่19 มกราคม
19 มกราคม
ค่ะ
วันจันทร์ถึงอาทิตย์วันอะไรเอ่ยั
ว นจันทร์ค่ะ 2519
วันจันทร์ 2519เวลาเกิดทราบไหมครับ
เวลาเกิดเป็นกลางคืนนะคะประมาณตี 2ตี 3อะค่ะ
ได้ครับ คุณจันจีราตั้งสมาธิดีๆนะ
ค่ะ
1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณจันจีราช่วยผมเลือกไพ่หนึ่งใบ ซ้ายหรือขวาก็ได้ ซ้ายหรือขวาดีครับ
ซ้ายค่ะ
ซ้ายใบที่
ใบที่19ค่ะ
19จากซ้ายมือ
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19คุณจันจิราตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับ
เป็นพนักงานบริษัทอะค่ะ รับจ้าง
ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ ออกไพ่สเตนคือให้ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวช่วงนี้อารมณ์ ไม่คงที่ นะครับอาจจะเกิดการเบื่อหน่าย
ค่ะ
อาจจะเกิดเป็นมะเร็งในอารมณ์ไม่สนุกในการทำงานอยากเปลี่ยนงานอยากลาออกจากงาน
อืม
เกิดความไม่สนุกแล้วตอนนี้
ค่ะ
นะครับมีความรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยก้าวหน้ารู้สึกเบื่อเบื่ออยากเปลี่ยนงาน